ตรงนี้คือบึงพระลานชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เข้ามาธุระก็เลยเดินเล่นแถวๆนี้ก่อนนะครับแล้วจะถึงจะกลับบ้านนะครับ วันนี้นะครับ มีโอกาสได้มาเดินเล่น ก็จะเก็บภาพไปฝาก เอฟ ซี นะครับผู้ติดตามนะครับ ครับท่านครับเป็นเป็นบรรยากาศที่บึงพระลานชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เอาไปด้วยกันครับ ด้านหน้าบึงพระลานชัยก็จะเป็นหอโหวดนะครับ เป็นหอโหวดนะครับ นี่ครับทางเข้านะครับทางเข้า <coughs> ก็จะมีข้อ ข้อห้ามอยู่นะครับ ว่าห้ามรถทุกชนิดเข้า ห้ามนำสัตว์เลี้ยง ห้ามเล่นสเก็ตบอร์ดนะครับโอเคนะครับ แต่เดินได้นะครับ เดินได้ ไปจะพาเข้าไปเดินข้างในกันนะครับ เดินข้างในกัน เป็นบึงพระลานชัย นะ ของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ประกอบพิธีอะไรต่างๆก็จะมาอยู่ที่นี่แหละครับ ที่บึงพระลานชัยก็จะมี หอโหวดอยู่ตรงข้ามกันใกล้ๆกันนะครับ นะ
โครงสร้างแบบก็ไม่บอกไว้สลับเป่าแล้ว
<coughs> เห็นไหมครับ ขึ้นไปดูตรงนี้ก่อน ขึ้นไปตรงนี้ก่อนนะครับ คืออะไรตรงนี้ จะพาขึ้นไปดูก่อนนะครับเป็นเกาะ ที่สูงๆขึ้นมาเห็นนี่มันคืออะไร อ๋อจะเป็นหลักเมืองนะครับ ก็มากราบไหว้นมัสการกันนะครับ ติดทองกันตรงนี้นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ อืม ดูนะครับ อ๋อเป็นที่ <coughs> ก็จะเป็นพวกบรรดา นำ ของเหล่านี้นะครับมา เป็นช้างเป็นอะไรต่างๆนะครับ โอ้โหเป็นรูปปั้นเป็นหุ่นนะครับไปวาง เป็นดอกไม้เป็นมาลัยนะครับไปบวงสรวง บูชาดอกไม้ธูปเทียนชุดละสิบบาทนะครับ ตรงนี้นะครับด้านบนนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นหลักเมืองนะครับ ศาลหลักเมืองนะครับ โอ้ ศาลหลักเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับก็จะมี พี่น้องนะครับเข้ามา สักการะบูชากันนะครับศาลเจ้าพ่อหลักเมือง ที่เกาะกลางบึงพระลานชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ <coughs> อืม นะครับรอบๆบึงพระลานชัย นะครับมุมนี้มุมศาลหลักเมืองนะครับ อ่า ก็จะมีนักท่องเที่ยวท่านมา เที่ยวมาสักการะแล้วก็ถ่ายรูปกันนะครับ ดอกไม้สวยงามนะครับผมจะพาเดินรอบ เดินรอบด้านบนก่อนนะครับ อืมเห็นนะครับ ตรงนี้ นี่นะครับเป็นศาลเจ้าพ่อหลักเมือง นะครับ นะฮะ ตรงนั้นก็คือหอโหวตนะครับหอโหวต อยู่ตรงข้ามกันนะครับสวยงามมากนะครับ สวยงามมาก พาเดินรอบนอกนะครับ รอบนอก โอ้โห ด้านนั้นก็ประตูเมืองบึงพระลานชัย เป็นไปรษณีย์เป็นสถานีตำรวจนะครับ ทางด้านนั้นนะครับ ไปรษณีย์โทรเลขนะครับ ตรงที่เราเห็นไกลๆก็บึงพระลานชัยก็คือตรงนี้แหละครับ เป็นป้ายบึงพระลานชัยนะครับ ที่เป็นเกาะเกาะของ ศาลหลักเมืองนะครับ พระลานชัย ร้อยเอ็ดนะครับ ถ้ามีสัญลักษณ์โบสถ์ ก็คือเป็นของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับถ้าสัญลักษณ์ของของโบสถ์นี่นะ มีรูปโบสถ์ก็เป็นหมายถึงว่าของร้อยเอ็ดนะครับ เป็นสัญลักษณ์ของร้อยเอ็ดถ้าเป็น แคนก็จะเป็นอะไรแคน แคนเนี่ยขอนแก่นใช่ไหม ขอนแก่นนะครับ แคนขอนแก่นนะครับ ผิดพลาดขออภัยนะ อ้าว จะพาเข้าไปดูตรงนี้เป็น เกาะเป็นศาลา เป็นศาลากลางบึงพระลานชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เฉลิมพระเกียรติด้วยไป เข้าไปเดินเล่นกันนะครับ มาพักผ่อนหย่อนใจก็เดินเล่นได้นะครับ ม นะครับ เราจะเข้าไปเดินเล่นโอ้สวยงามนะครับ โอ้ปลา ปลามันเน่าเหม็นแล้วนี่เห็นไหมครับ ท่านพ่อปลามันได้กินนะครับคน อืม ปลามันเน่าเหม็นตายข้างล่างแล้วบนปลาน้อยไม่กินคนนะ โอ้ปลามันเน่าแล้ว โอเคไป เป็นศาลา บึงพระลานชัยนะครับกลางบึงพระลานชัย เดินเข้ามาเล่นมาพักผ่อนได้นะครับ นะ เอาให้ดูรอบทิศทางเลยนะครับ อ่า เข้าไปดูครับศาลา ที่ศาลากลางบึงโอ้สวยงามนะครับนี่ เข้ามาพักผ่อนหย่อนใจได้สบายเลยนะครับ มาพักผ่อนมานั่งพักผ่อน สบายสบายตรงนี้ได้นะครับ เรียกว่าเป็นศาลากลางบึงพระลานชัย นะครับนะ ก็เย็นสบายสบายสงบร่มรื่นดีนะครับ อืม ก็เย็นสบายนะครับลมเย็นสบาย นะครับมุมนี้นะครับอาจจะพาดูมุมนี้ก่อนนะครับ เห็นไหมครับ มุมที่สวยงามมากเลยนะครับตรงนี้ ก็จะมีพ่นน้ำขึ้นแล้วนะครับ มี นักท่องเที่ยวมาให้อาหารปลาอาหารนกนะครับ รอบเกาะกลางบึงนะครับ จะพาไปดูรอบนอกที่กลางบึงนะครับ ก็จะมีน้ำพุขึ้นนะครับ เป็นการระบายน้ำ ให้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 ออกซิเจนกับน้ำนะครับ นะครับแล้วก็มีเปลวน้ำละอองน้ำขึ้นมานะครับ เป็นการปรับสภาพน้ำให้มีความอุดมสมบูรณ์นะครับ นะฮะ ก็จะมีปลานะครับ มีปลา มีน้องๆมาให้อาหารปลา นะครับตรงนี้ ที่เกาะกลางบึงพระลานชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อืม อันนี้ก็จำหน่ายอาหารสัตว์อาหารปลานะครับสิบบาทนะครับ เป็นเป็นขนมนะครับ เป็นขนมอันนี้ก็เป็นนกนกแกงแกนกพิราบนะครับ เอาไปแล้วบินแล้วยานแล้ว <laughs> ให้อาหารปลาแล้วบอกยี่ละ เออดูนะครับมุมนี้นะครับเอาดูมุมนี้อีกหนึ่ง นะครับ อันนี้ ที่นี่บึงพระลานชัย จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อากาศร่มรื่นเย็นสบายนะครับ อากาศร่มรื่นเย็นสบาย ถ้าเราวิ่งรอบบึงนี่ก็ประมาณ รอบละ สอง สองกิโลประมาณนี้นะครับถ้าเราเดินรอบๆนะครับ ก็ประมาณรอบละสองกิโลเมตรนะประมาณนี้นะครับนะ ก็จะมี เอ่อ <coughs> ก็เคยมาวิ่งนะครับมาวิ่ง รอบบึงพระลานชัยสามสี่ห้ารอบ ก็สิบกิโลเมตรนะครับสิบกิโลเมตร เคยมาวิ่งอยู่นะครับ ใหม่ๆ แต่ก็ไม่ถนัดนะครับว่าถ้าวิ่ง รอบๆวงกลมผมไม่ถนัดวิ่งไปยาวๆไกลๆแล้วกลับมาได้ นะครับ อือหือ ตรงนี้ก็คือศาลา ฟิตเนส นะฮะมาดูศาลาการแสดง แสดง เป็นเวทีกลางแจ้งนะครับเป็นเวทีกลาง ที่มีกิจกรรมต่างๆก็จะมาจัดกิจกรรมที่ เวทีตรงนี้นะครับ เป็นเวทีเกาะบึง เป็นเวทีที่กลางเกาะบึงพระลานชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ก็เป็นเวทีใช้สำหรับแสดง การแสดงการ เต้นรำอะไรต่างๆนะครับที่ทางจังหวัดจัดขึ้นนะครับก็จะมาอยู่ที่ เวทีแห่งนี้นะครับ เห็นไหมครับ แต่ละปีแต่ละวัน ทางร้อยเอ็ดจะมีกิจกรรม อะไรต่างๆมากมายเลยนะครับ ก็ใช้เวทีแห่งนี้นะครับเป็น เป็นจุดศูนย์กลางรวมถึงสวนศรีนครินทร์หน้าหอโหวดด้วยนะครับ ตรงนี้คือ บึงพระลานชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นสนามกีฬานะครับ สนามกีฬามีอัฒจันทร์นั่งนะครับ เป็นบาสเป็นอะไร นะครับ ตรงนั้นนะครับ นะครับเป็นเล่นกีฬาได้นะครับ ลานกีฬา ก็ไปดูมุมนี้ที่มีแต่ขาวๆดำๆขาวๆมันคืออะไร จะพาเดินดูนะครับ อืม อ๋อ นะฮะ เราก็จะมีห้องน้ำ ไว้บริการ นักท่องเที่ยวด้วยนะครับ อืม ก็จะเป็นสีขาวสีดำนะครับ สีขาวสีดำ เสานี้นะครับ มีการปรับปรุงตกแต่งเปลี่ยนรูปแบบไป ไปหลายไปเยอะไปเยอะไปมากเลยนะครับ ถ้าเปรียบกับสมัยก่อนๆแล้วนี่นะ อืม อืม นี่นะครับ โอ้ นะครับ อันนี้ภายในเกาะกลางบึงพระลานชัยนะครับ อืม อืม ก็จะมีสนามเด็กเล่น ก็มีนะครับ สนามให้ลูกหลานได้เล่นก็มีนะครับ พาลูกหลานมาเล่น มาเที่ยวก็ ให้ลูกหลานได้เล่นได้นะครับแต่ มุมนี้เป็นมุมของสนามเด็กเล่น นะครับ อืม โอ้โหน่าน่าเที่ยวครับน่าเที่ยว เป็นสนามเด็กเล่นสร้างปัญญาบึงพระลานชัยร้อยเอ็ดนะครับ Wisdom Player เป็นสนามเด็กเล่นของบึงพระลานชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เอามีสะพาน ให้เด็กได้ปีนป่ายนะครับ โอ้ดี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  อ๋อ เป็นสะพานแขวนนะครับให้เด็กได้เดินเล่นนะครับ มีที่ขึ้นตรงนี้ก็ขึ้นได้นะครับตรงนี้ ใช้เชือก ที่มีความแน่นหนานะครับ อ๋อ อ๋อดีนี่ดีดีครับดีดีดีมามามา เด็กๆลูกหลานสามารถปีนป่ายได้เลยครับเนี่ย อืม เด็กอนุบาลเด็กประถมเล็กๆขึ้นได้เลย นะครับ อืมดีนี่ดีนี่ สวยงามมากนะครับมีหลายจุดมีหลายด่าน อ๋อ อืมดีนะ อันนี้ก็เป็นสไลเดอร์ นะ อันนี้ก็จะเป็นอะไร เป็นหลุมอะไรนี่ อืมเรียกว่าอะไรครับ อ๋อ โอ้ให้เด็กหนึ่งสามถึงสิบสองปีนะครับ อ๋อ เยี่ยมมากเลยนะครับนี่ อ๋อ เป็นสนามเด็กเล่นนะครับมุมนี้ น่าพาลูกหลานมาเล่นมาเที่ยวได้นะครับ อืม ไปไปไป อืม มีการปรับปรุงขึ้นเยอะเลยนะครับ มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงขึ้นเยอะเลยนะครับ แล้วก็มากราบไหว้กันนะครับ ขาดไม่ได้คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ชาวพุทธเรา พระพุทธรูปนะครับขาดไม่ได้เลย สถานที่ทุกสิ่งทุกทุกแห่ง มีทุกที่นะครับ เพราะเราชาวพุทธนะครับ เรานับถือกัน นะครับ เป็นพระพุทธรูปเป็นพระสงฆ์ มีไว้ทุกที่นะครับไม่ว่าจะเป็นอาคารบ้านช่อง ตามหมู่บ้านเรือน ตามสถานที่ต่างๆมีนะครับเราก็สักการะบูชากันนะครับ เดินเล่นนะครับร่มรื่นดีนะครับ ก็มีเจ้าหน้าที่ คอยทำความสะอาดประจำนะครับ ก็จะ ก็จะมีหน้าที่คอยรักษาความสะอาด ก็เป็นตำแหน่งนะครับเป็นตำแหน่ง ที่ต้องทำงานนะครับทำงานเป็นของพนักงานหรือว่าพนักงานเทศบาลหรืออะไรต่างๆอย่างเงี้ย เทศบาลเมืองร้อยเอ็ดนะครับ เป็นลูกจ้างนะครับเป็นลูกจ้าง มุมนี้ก็จะเป็นมุมของ ร้านขายน้ำดื่มนะครับ ให้นักท่องเที่ยวนะครับได้เข้ามา จับจ่ายใช้สอยกันนะครับนะ มาซื้อของนะฮะ ขนมนมเนยนะครับ นี่นะครับก็จะมี ห้องน้ำสาธารณะนะครับ ผ่านไม่ได้ ขอใช้หน่อย ห้องน้ำก่อนนะครับ อืม เป็นห้องน้ำ โอเคนะครับ ชายแยกชายหญิง ชายมุมนี้นะครับ สะอาดนะครับสะอาดมีที่พักผ่อน โอ้สะอาดมากเลยครับ สะอาดมากเลยครับสะอาดมากเลยครับเห็นไหม โอ้สะอาดครับสะอาดดี นะครับ อืมสะอาดดีครับลมโชยด้วย โอเคครับขออนุญาตก่อนนะครับเรียบร้อยครับเดินทางต่อครับ เดินไปต่อตามมุมต่างๆนะครับ และธุระแล้ว อาจจะดูไปดูมุมนี้ก่อนนะครับ พาเข้าไปดูมุมนี้ก่อน นะครับ มันจะมีคล้ายๆเป็นเขาโอ้ ที่มันเป็นที่เป็นร่องน้ำนะครับรอบๆเนาะครับเนาะ ร่องน้ำนะครับ เอาก็จะมี พนักงานเพิ่น คอยเก็บจัดปัดกวาดประจำนะครับเด้อ ทำความสะอาดตลอดนะครับ ทำให้มีความสวยงามนะครับ เอานี่มันเป็นเกาะนะครับห้ามปีนป่ายนะครับเนาะ ห้ามปีนป่าย เห็นนะครับห้ามปีนป่าย นะครับ เอาเป็นน้ำพุรอบๆนะครับเนาะ น้ำพุรอบๆนะครับเป็น ก็มีปลา มีปลาสวยงามให้ได้ดูได้ชม อ้าวดีแล้วครับมันปลา อืมดีครับดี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  ดีมากดีมากครับ มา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  นี่ครับเป็นเกาะ เป็นเขาจำลองนะครับ เป็นเขาจำลองขึ้นมาเฮ็ดขึ้นมา โอ้ดีแต่ละเนาะงามตัวละเฮ็ดเป็นได้ปะ เด็กได้ไปไปบ้านไปเฮียนได้ปะ ทำไปไว้ที่บ้านก็จะดีนะลมเดินดี อืม เอาไว้ที่บ้านก็น่าจะสวยเหมือนกันนะนี่ โอ้โห เราทำที่บ้านเราดีไหมนี่ มันเป็นร่มไทร ต้นโพต้นไทรนะครับ โอเค โอเคนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น สระน้ำอ่างน้ำ นะครับที่นี่บึงพลาญชัย จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ <coughs> ก็จะพาเดิน ก็จะพาเดินไปบน สะพาน ทางเข้าออก นะครับทางเข้าออก โอ้ อืมดีครับดีดีสวยงามหลาย สวยงามหลายครับ เป็นเดินรอบได้เลยนี่เห็นไหมครับ อ๋อ อ๋อ อ๋อตรงนี้มันปิดนะครับตรงนี้ปิดบูรณะ ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ไปสะพานนั้น แล้วก็จะไปสะพานนี้นะครับไปสะพานนี้อ่ะ อ่าจะพาขึ้นเดิน เดินขวมขัวนะครับเด้ อย่างขวมขัวไป เข้าไปใส่อืม มันก็เฮ็ดดีใช่ปะ ดีนะครับนี่นะ นะครับเดินดีนะฮะ กำลังก่อสร้างปรับปรุงอยู่นะครับ โอ้โหดีมากๆเลยครับนี่ อือ พุ่นสอดพุ่นเลยนะครับ โอ้ดีนะครับดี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 มามามาครับมาเที่ยวครับ <coughs> อันนี้ เป็นกลางบึงนะครับ เป็นความเป็นหัวความบึงเลยนะครับนี่ สวยงามนะครับเนาะ อืม จะให้ดูมุมสามร้อยหกสิบองศานะครับ ครับเดินต่อ พาเดินต่อพาเลาะบึงพระลานชัย นะครับ เพิ่นที่เป็นสะพานขวมนะครับเป็นสะพานโคดโค้งเกี่ยวหันเจ้านี่ก็ไม่ได้ เช็ค มาถ่ายรูปมาเลยน้ำมันแรงยังขึ้นมีแสงไฟก็งามนะครับเนาะ มุมนี้จะไปเด่นเลยนะครับเป็นเกาะตรงนั้นนะครับเนาะ เป็นเกาะโอ้ยสวยงามครับ สวยงามเขาสวยงามหลาย นะครับเนาะ นี่ อืม ตรงนี้สวยนี่ เพิ่นสร้างปรับปรุงใหม่แล้วนะครับนากีเป็นหัว อ๋อ โอ้โหดีนี่ครับ สุดยอดเลยครับสุดยอดเลย มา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  พากันมาเล่นมาเที่ยวมา อืม อือ อือหืออือหือ อ่ะ มุมนี้ก็จะลงไปถ่ายรูปกันนะครับไป ลงไปถ่ายรูปมุมนี้นะครับ มันจะเป็นทางลงไปนะครับ สวยงามมากเลยนะครับนี่ โอ้โห อือหืออือหือ อือหืออือหือเห็นนะครับ มุมนี้เห็นไหมครับ จะให้ดูมุมนี้นะครับสามร้อยหกสิบองศานะครับมุมนี้นะ สวยงามครับสวยงาม ที่นี่บึงพลาญชัย บึงพลาญชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เก็บภาพมาฝาก นะครับดูมุมสามร้อยหกสิบองศานะครับนี่หอโบสถ์นะครับหอโบสถ์ เห็นไหมครับ อืม อ่ะ ไปครับเดินอ่ะมันขึ้นไป ทางเทิงอีกครับตรงนี้เป็นเป็นวงกลมข้างล่างมันเฮ็ดลงมานะครับ แล้วก็เดินทางขึ้นไป <coughs> เพื่อที่ข้าม ออกจากกลางเกาะออกจากกลางบึงออกไปทางรอบนอกครับบัด ออกไปรอบนอกทางคุณละตรงข้ามกับ เอ่อพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะครับ สถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำจืดนะครับ แต่ว่ามื้อนี้วันจันทร์เพิ่นปิดนะครับเด้อ เพิ่นปิดวันจันทร์นะครับเนาะ ปิดวันจันทร์ สามารถควมได้เลยนะครับ ควมได้เลยนะครับ ประตูเพิ่นเปิดเพิ่นปิดได้ มื้อนี้เพิ่นเปิดให้เข้าใส่นะครับโอ้ย ดีแล้วครับดีดีดี พี่น้องมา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  มันจะมีอยู่ นะครับ เห็นไหมครับจะลงได้ทั้งสองด้าน ตรงนั้นก็เป็นวัดนะครับวัดนั้นนะ อ่า เป็นวัดนะครับ สถานที่ตรงนี้ก็จะเป็นสถาน แสดงพันธุ์สัตว์น้ำนะครับ นะฮะนะ โอเค เห็นครับ ก็จะมีสามารถเดินวนลงนี้ก็ได้นะครับ รอบบึง ผมก็จะเดินรอบนอกครับทีนี้ กำลังก่อสร้างนะครับกำลังก่อสร้างอยู่นะครับ อันนี้ก็ทางหน้า สัตว์น้ำร้อยเอ็ดนะครับวันนี้ปิด เป็นสถาน อะไร สถานแสดงพันธุ์สัตว์ สัตว์น้ำ เทศบาลเมืองร้อยเอ็ดนะครับ อ่ะ ไปครับ ลงไปข้างล่างอีกเหมือนเดิม จุดไคลแม็กซ์ก็อยู่ที่บึงพลาญชัยของเราแล้วครับ กลับขึ้นมารอบเดิมแล้วนะครับ ก็จะมา จบคลิปไว้ที่เดิมนะครับที่นี่นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามเข้ามาชมนะครับ ก็จะขอจบคลิปเอาไว้ตรงนี้นะครับขอให้ทุกท่านจง อยู่ดีไม่แห้งนะครับความสุขความเจริญความเก็บความให้ได้ความขยายมีนะครับเด้อ อ้าวครับ ขอให้พี่น้องทุกคนจงสบายดีนะครับเด้อ หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยนะครับ อยู่ดีไม่แห้งกันทุกคนนะครับเด้อขอบคุณหลายๆครับที่มาติดตาม สวัสดีครับผมสวัสดีครับ